สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel อีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกปืนพกที่หลายคนรอคอยอย่าง Colt MK IV ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างตำนานคลาสสิกกับนวัตกรรมสมัยใหม่ และกลายเป็นหนึ่งในปืนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของปีนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Colt MK IV ยังคงรักษารูปทรงที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ที่เป็นเอกลักษณ์ แต่มีการปรับแต่งเล็กน้อยเพื่อให้ดูทันสมัยมากขึ้น โครงปืนทำจากสแตนเลสคุณภาพสูงมีให้เลือกทั้งสีดำด้านสีเงินขัดเงาและแบบทูโทนสุดหรูแต่ละแบบให้ความรู้สึกพรีเมียมที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับนวัตกรรมใหม่ได้อย่างลงตัว ด้ามจับถูกออกแบบให้กระชับมือมากขึ้นพร้อมพื้นผิวกันลื่น และขนาดโครงที่บางลงเพื่อความสะดวกในการถือ ไม่ว่าจะใช้ที่สนามยิงปืนหรือพกพาเพื่อการป้องกันตัว ในด้านสมรรถนะ Colt MK IV ปี สองพันยี่สิบห้า มอบความแม่นยำที่ยอดเยี่ยมด้วยลำกล้องที่ได้รับการปรับปรุงใหม่และระบบลดแรงถอยที่พัฒนาแล้ว น้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ สี่ ปอนด์ ห้า เพนนีให้การลั่นไกที่นุ่มนวลและควบคุมง่าย ขณะที่ระบบสปริงคู่ช่วยลดการกระเด็นของปากลำกล้อง ทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วและแม่นขึ้น จุดขายที่โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่างความน่าเชื่อถือกับเทคโนโลยีใหม่ๆ โค้ใส่สไลด์ที่รองรับการติดตั้งกล้องเล็งแบบ Red Dot มาให้โดยไม่ต้องดัดแปลงเพิ่ม พร้อมศูนย์เล็งเรืองแสงสำหรับการใช้งานในที่มืด อีกทั้งยังมีปุ่มควบคุมที่ใช้งานได้ทั้งซ้ายและขวา รวมถึงปุ่มปลดแมกกาซีนที่ยาวขึ้นเล็กน้อยเพื่อความรวดเร็วในการเปลี่ยนแม็กโดยไม่ลดทอนความปลอดภัย ในเรื่องราคา Colt MK IV ปี สองพันยี่สิบห้า จัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียมที่เข้าถึงได้ โดยอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับสีและการตั้งค่าของรุ่น ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน พร้อมการันตีคุณภาพด้วยมาตรฐานการผลิตอันเลื่องชื่อของโคและสุดท้ายในภาพรวม Colt MK IV ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างดีไซน์เหนือกาลเวลา สมรรถนะระดับสูงและฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงให้ความรู้สึกทั้งคุ้นเคยและใหม่ในเวลาเดียวกัน เหมาะทั้งนักสะสมนักยิงปืนตัวยงหรือผู้ที่มองหาปืนพกประจำกายที่เชื่อถือได้โครุ่นนี้ตอบโจทย์ครบถ้วนมอบความแม่นยำความสบายและสไตล์ในแบบที่ไม่มีใครเหมือน และยังคงเป็นเอกลักษณ์ในแบบโคอย่างแท้จริง